ข้อข้อเท็จจริงคือ
และ
มันมีคนที่แบบว่า
และใน และในกรณีสมมตินะยกตัวอย่างผมเนี่ยทำบ่อยมากเลยในกรณีที่ผมเนี่ยเข้ามาตามตามเพื่อนมาทีหลังใช่ป่ะแล้วผมก็เข้าไปเช็คตรงนั้นเลยนะไปนับจำนวนคนเลยนะพี่ว่าแก๊งเราไม่มีกี่คนกันแน่ผมจะลงเติมได้หรือเปล่าผมก็มีเห็นหลายๆคนเข้ามาขับรถดูเหมือนกันนะก็ไม่เคยเห็นเห็นมีอะไรผิดพลาดเลยนะพี่และเรื่องคนเกินพวกผมก็เคยเล่น
มึงโดนของมาปะวะมึงมึงมึงโดนทำของเปล่าปกติไม่เคยเล่นนะรัฐเนี่ย
ไม่พี่จะเล่นไม่เล่นแค่นั้นผมเล่น
ไม่อะไรมันโดนใจกูอยากรู้
ธนาคารเราเราอะไรอ่ะ
อยากเล่นคนเยอะๆมันรัดอะมันสนุก
อยู่ดี อ๋อ อ๋อ
ถ้าเล่นคนเยอะๆอะ
เอส
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
แล้วมึงอ่ะแล้วมึงอ่ะจะเล่นหรือเปล่า
โอเค
เออนั่นแหละ
แค่นั้นอ่ะแล้วติดที่มึงแล้วจะติดที่มึงแล้ว
เล่นได้เล่นได้
พี่เหมือนไม่ค่อยอยากเล่นอ่ะพี่เหมือนไม่ค่อยอยากเล่นก็เลยมาถามผมย้ำ
เล่น เล่นได้ก็เล่นได้ ก็อยากรู้ว่าจะสนุกขนาดไหนก็อยากรู้เอาดิ
ถ้าจะเล่นก็เล่นตอนเนี้ยมันเพิ่งรีสามสิบนาทีเรายังทำตามทันอยู่
โอ้โหตอนนี้เลยใช่ไหม
ได้
โอ้โห
ไม่กระเซิร์ฟมันเพิ่งเพิ่งรีไงสามสิบนาที
ใครต้องมีคนแล้วนะเนี่ย
ว่าไงว่าไง
airdrop เลขอะไร
ไม่ตอนตอนเนี้ยมึงมึงตอนตอนตอนเนี้ยมึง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 เข้ารัดก่อนแล้วเข้าเซิร์ฟก่อนมารอ
ไอ้ดอกเราเล่นไม่ได้ไม่ได้เล่นไม่ได้พี่
อ่ะ
คิวมึงเข้าเซิร์ฟก่อนอันนี้มันรอคิวเพราะคนมันแน่นจัด
อ๋องั้นเดี๋ยวโหลดก่อนละกันยังไม่เคยโหลดเลยมันต้องรีโหลดก่อน
จืด airdrop เลขไรลุงอยู่
อ้าวผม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 ถามนะครับทีซี
อ่า
ไอ้ที่ผมโดนแบนนี่คือโดนเป็นโดนเรื่องอะไรครับ
อ๋อ ตอนนี้เหมือนจะไม่ได้โดนแล้วครับเหมือนจะมาจ่ายเอ่อค่าที่ว่าโดนแบ็คลิสต์กิจกรรมเรียบร้อยแล้วครับเหมือน
หน้าผมผมจ่ายไปแล้วครับอ่าแล้วแล้วทีนี้ผมก็ยังโดนอยู่ไง
อ่าแต่ว่า อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวผมดูให้ว่า เจ เค โดนเรื่องอะไร
เขาออกหมดเลย
เออ ก็ตามนั้นนะ เออ ก็คุยดิ
ก็
ก็
พี่มันก็ต้อง
เดี๋ยวผมเช็คให้สักครู่นะครับ
อยู่ดีแต่เขาอยู่
อ่ะมันก็ไปคุยกับนู่น คุยกับทีซีคุยอะไรกูว่า
พี่ของของ เจ เค เขาเขาโดนเรื่องอะไรนะที่ว่าโดนงดไอเนี่ยกี่วันนะเจ็ดวันใช่ไหม โดนเรื่องอะไรนะพี่โดนเรื่องอะไรนะ
แล้ว
อ่า อ๋อโอเค
สองบวกสี่บวกห้า
อ๋อมันโดนไอ้นี่ครับคนเกินแล้วก็มันในในในไอ้นี่ที่มันเป็นกฎอะครับมันจะเป็นงดเล่นเจ็ดวันด้วยใช่
ไง
คนคนเกินนี่หมายหมายถึงยังไงครับคนเกินหมายถึงยังไงครับ
แบบเข้าเข้าไปในไอ้เนี่ยครับไปในวงไอ้ในบริเวณงัดร้านแล้วคนเกินครับคือแบบว่า เอ่อคนที่ไปมันเกินแปดคนนะครับมันเกินมาแปด
เอาแต่ว่ามันต้องต้องเข้าใจด้วยว่าว่าเข้าไปเนี่ยได้เล่นหรือเปล่าครับเขาได้เล่นหรือเปล่าครับ ว่าผมได้เล่นหรือเปล่า
อ่าแต่ถ้าเข้าไปงั้นสุดท้ายมันก็ต้องไอ้นี่อยู่ดีอะ
อ้าวผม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 ถามเนี่ยสมมติแก๊งผมเนี่ยเข้าไปเล่นกันแล้วผมอ่ะไม่รู้ว่าแก๊งผมอะมีถึงแปดหรือเปล่าผมเข้าไปใกล้เพื่อนับจำนวนคนอย่างนี้ก็โดนเหรอครับผมผมถามเลยดิเพราะว่าผมเคยเข้าไปหลายครั้งบ้างนะไปนับจำนวนคนอ่ะ
เอ่อซึ่ง ที่แรกครับเราขอหลักฐานไปแล้วแต่ว่าทาง เจ เค ไม่มีการส่งหลักฐานใดๆอะไรมาแย้งเลยซึ่งอันเนี้ยเราก็เลยตัดสินไปงั้นว่าโอเคว่าเลยพิสูจน์ได้ว่าเป็นคนเจอครับถ้าส่งหลักฐานมาให้เราดูโอเคถ้าเข้าไปแล้วไม่ได้เล่นอันเนี้ยเราจะตัดสินว่าอ่าไม่โดนแต่อันเนี้ยคือยัง
อืม เฮ้ย เขาเขาบอกว่าเขาขอหลักฐานจากเราไปอ่ะ
ขอไปหลายรอบมากเลยครับ
เขาขอเขาขอหลักฐานเราไปหลายรอบมากเลยเรื่องคนเกินอ่ะ ใครเข้าไปเกินอ่ะรู้ป่ะ ฮัลโหล
เอ้ยมีใครอยู่ไหม
มันมีของแบรี่อะครับที่มันเห็นมุมข้างนอกครับเพราะว่าในร้านผมมีเจ็ดคนนะพี่
อืม แล้วแล้วไอ้คนที่เข้ามาเกินอ่ะคือใครอ่ะ
ต้องบอกว่าคนที่เกินนะครับลุงไม่ไม่ใช่คนที่ลงเล่นครับแค่แบบอยู่บนรถแต่เกินในสายตาเขา
ว่าว่าว่า
อ่า
คนคนลงเล่นเรามีแค่เจ็ดแต่ว่าทีซีอ่ะนับคนที่อยู่บนรถด้วยบอกว่าเราเกิน
อ่า
ในร้านมีเจ็ดคนครับลุงผมนับแล้วผมไปดูย้อนหลังกัน
อ่าในร้านมีเจ็ดคนอ่า แล้วมันมันมันเล่นแปดคนไม่ใช่หรอ
เขานับคนบนรถครับแค่นั้นเลยแค่นั้นเลยคนบนรถที่จอดหน้าร้านคือเขานับหมด
จอดทำอะไรตอนนั้นไอ้นั่นจอดทำอะไร
ชอบชอบเพื่อนเพื่อนเราไปแลกเงินมาครับลุงแล้วก็มันเล่นร้านโฮมโปรอ่ะมันเล่นนานจัดเลยเพื่อนก็เลยแวะมาดู
ดูเฉยๆครับลุง
แล้วใครไอ้ไอ้คนนั้นคือใครแวะมาดูอ่ะใคร
แค่แวะมาดูเลยแค่แวะ เออน่าจะมีชิโรมาดี ปักเกอร์
อ๋อก็มีเยอะใช่ไหมก็คืออยู่ในนั้นเยอะใช่ไหมในบนรถนั้นอ่ะ
ครับลุงเยอะตอนนั้นมันไปแลกเงินมาเสร็จทั้งแก๊งอะครับแล้วก็กลับมาจอดดู
อ่ามาจอดดูแต่อยู่หน้าร้านเลยใช่ไหมอยู่ตรงนั้นเลยใช่ไหม
หน้าร้านครับพี่ไม่ได้ไม่ได้เข้ามา
ร้านครับพี่
นะมันดูหน้าร้านได้ครับเพราะว่าไอ้พวกนั้นอ่ะมันเล่นในร้านกันหมดเลย
ยุ่งกับในร้านเลย
ไม่ได้มาเล่นข้างนอกเลยครับ
อืม แต่เรามีหลักฐานไหมว่าเราอ่ะแค่มาดู
ไม่ได้เลยครับลุงแค่อยู่ในระยะสายตาต่อให้ลงเล่นหรือไม่เล่นเขานับหมดเลย
คือ ใช่เขานับหมดแล้วครับถึงจะมีหลักฐานไปผมว่าส่งไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรครับลุงเพราะว่าเขาจะนับคนบนรถแค่
แป๊บนึงเดี๋ยวคุยก่อน อ่ะ
อย่าง
นั้นเลย
คือคืออย่างงี้
แก๊งอื่นที่โดนนะครับลุงร้านอยู่สะพานปลาแต่
อ่ะ
ครับผม
อยู่บนเขาดีจีก็โดนปรับไปสิบล้านอ่ะ
ใช่เหรอ
ยืนดู
ไม่แก๊งอื่นแก๊งแก๊งอื่นเขาก็โดนด้วยใช่ปะ
เขาไปยืนดูบนเขาดีจี ครับใช่โดนหลายแก๊งครับกฎเนี่ย
มีมันมีแก๊งอื่นโดนไปก่อนหน้าเราแล้วดังนั้นมันก็เลยมันมันก็เลยเป็นอย่างนี้แหละแต่แค่สิ่งที่แคบเคลือบเคลือบแคลงใจก็คือมันทำไมไม่ตั้งเป็นกฎเป็นลายลักษณ์อักษรขึ้นมาทำไมเราไปหาแล้วไม่เจอแค่นั้นเอง
อืมอืม
คืออยากให้เขาเขียนเป็นระบุเขตร้านไปเลยอะไรเงี้ยแต่เสนอเมื่อวานเข้าไปแล้ว
เออ
อืม
ครับว่าเขตนี้เลยที่แบบนับคนอะไรเงี้ยนอกเขตก็ไม่นับอะไรเงี้ยเหมือนหนึ่งจุดศูนย์ครับหนึ่งจุดศูนย์มันมีเขตระบุนะครับ
อืมอืมโอเคโอเค
เขตร้านระบุ
คืออย่างนี้ครับทีซีผมผมสรุปมาละ
ครับผม
คือประเด็นน่ะพวกน้องผมอะมันไปไปไอ้นี่ไปไปไปแลกเงินแดงมา แล้วทีนี้มันเห็นงานร้านเนี่ยมันงัดกันเยอะหมายถึงมันมันงัดกันนานว่ามันไม่จบสักทีนึงมันก็เลยเข้าไปดู
อ่าครับผม
อ่า
อ่าครับผม
คือมันไม่ได้ลงไปเล่นอ่ะทีซีบอกว่าถ้าถ้ามีคลิปหรือว่าลงไปเล่นทีซีจะพิจารณาถูกต้องไหมหรือว่าทีซีจะจะจะบอกว่าต่อให้อยู่ระยะสายตาก็ก็ก็คือโดนปรับ
อ่าครับผม เออก็คือทางที่เขาส่งมาครับอันเนี้ยมันเป็นรูป เอ่อเป็น overlay อ่า
มาอันนี้เข้าใจอันนี้อันนี้ผมผมถามหน่อยถ้าผมมีคลิปเนี้ยผมมีคลิปว่าพวกเนี้ยไม่ได้ลงไปเล่นจริงๆแค่มาดูเฉยๆอ่ะจะให้ไหม
อ่ะ ก็ก็ไม่โดนก็ก็ให้ครับไม่โดนครับแต่ว่าที่ขอไปทาง
อ่า
เจ เค ครับไม่ได้มีการส่งมาใดๆสักคลิปเลยครับไม่มีแย้งสักคลิปเลยใช่ครับใช่
อ่าโอเคโอเค get แป๊บ อ่ากูคุยกับไอทีซีหัวเขียวแล้วมันบอกว่าถ้าเรามีคลิปอ่ะมันจะมันจะปลดให้เราเลย ถ้าเราไม่ได้ลงไปเล่นจริงๆอ่ะมันบอกเราอย่างนี้นะ
ไอ้แบร์แบร์ส่งไปเลยแบร์งั้นอะ
ใช่ครับลุงหลักฐานที่ฝั่งนู้นส่งมาให้ทีซีอ่ะมันก็เห็นว่าพวกผมมันไม่ได้ลงเว้ยแต่
อ่าไม่เนี่ยกูคุยกับมันอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยว่ามันบอกว่า
ผมก็ไม่ค่อย ไม่มีครับไม่มีครับตอนที่คุยกับผมไม่มีแบบนี้ครับ
แต่มันมันบอกว่ามันคุยกับกูมันมันแบบนี้ไอ้เหี้ยมึงให้กูทำไง
ใช่
มันบอกมันต้องการหลักฐานเนี่ยมันถึงจะปลด
เออลองไปคุยไปคุยตรงนั้นอะไปคุยกับลุงอะ
เนี่ยกูคุยกับมันอยู่เนี่ย
แบร์แบร์แบร์ก็ส่งย้อนหลังให้เขาดีแบร์
ไอ้แบรนด์มันก็ส่งไปให้ดูแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็มันบอกเนี่ยไอ้เหี้ยถ้ามีหลักฐานว่าพวกเราไม่ลงไม่เล่นจริงๆอ่ะมันจะปลดให้กูก็งงอ่ะแม่งกับสิ่งที่มึงพูดกับมันพูดกูงงแล้วเนี่ยไอ้สัตว์
จะปลดได้ไงลุงเราโดนแบนไปเจ็ดวัน
ปื๊ด
ไม่กันเนี่ย
แล้วลุง
พูดรู้ไม่รู้เรื่องจังวะ
มันบอกกูอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยถ้ามีหลักฐานเนี่ยมันจะปลดไอ้สัตว์มึงมาฟังสิ มึงจะอะไรของมึงเนี่ย
เถียงทำไมวะ
ไอ้เหี้ยก็กูคุยกับมันอยู่เนี่ยแล้วกูก็มาบอกมึงเนี่ยมันพูดเองกับปากเลยว่ามันจะปลด
ได้ครับลุงเดี๋ยวส่งไปให้ดู
ไอ้สัตว์ มึงมาคุยไหมไอ้เหี้ยมึงมาคุยไหมมันบอกมึงคุยไม่เหมือนกันนี่เนี่ยมึงมาคุยสิไอ้สัตว์เนี่ยหัวเขียวมันยืนอยู่กูเนี่ยกูถามมันอยู่เนี่ย
อ่ะไอ้ไอ้แบร์รอบนั้นได้ส่งไปป่ะแบร์
ว่าเราให้กันดูเองไงเพราะมันอยู่นอกร้าน
อ่ะตอนเนี้ยมึงมานี่เลยมามึงมานี่เลยมึงมาทีซีเลยมึง
ได้ครับลุง
มาเลย
มาเลย
ทีซี
มึงมาเลย
ทีซีมันทุลุงครับทีซีมันปากตอแหลครับลุงมันคุยกับพวกผมมันไม่มีแบบนี้หรอก
ไอ้แบลลี่มึงไม่ต้องมึงมึงมารถกูนี่มึงมานี่มึงมานี่มานี่ออกมานี่ไอ้แบลลี่
อ้าวกูจะรู้ไหมไม่ล่ะแต่กูคุยกับมันมันมีแบบนี้เนี่ยมึงแย่กูคุยแบบไหนล่ะไอ้สัตว์กูไม่รู้มันคุยกับมึงยังไงแต่กูคุยกับมันเป็นแบบเนี้ย
พี่เปิดพี่เปิดใจเย็นพี่เปิด
มานี่
ตอนคนในแก๊งมาคุยเห็นเขาบอกโดนอ่ะกูไม่รู้แต่กูคุยกับมันตอนเนี้ยมันบอกว่าถ้ามีหลักฐานเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วถ้ากูให้หลักฐานมันไปแล้วมันบอกว่าไม่ไม่สนโดนหมดไอ้เหี้ยอันนี้ค่อยด่าแม่งอีกทีนึง
รีบไปด้วยไปนี่
แม่งป่วยนะไอ้เหี้ยถ้าอย่างนั้นน่ะ แล้วมึงให้กูหาหาพ่อมึงเหรอไอ้สัตว์ในเมื่อกูหาหลักฐานมาให้พวกมึงแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ยมึงงงปะ แต่มันบอกกูเนี่ยถ้ามีหลักฐานเนี่ยไม่โดน ไอ้เหี้ย ไม่สุดท้ายแล้วถ้ามึงมาคุยกับเขาอะแล้วมึงไปข้างใส่เขามันไม่ได้ช่วยคุยอะไรเลยนะผมผมผมจะบอกตรงนี้นะเว้ยผมมาคุยกับทีซีเฮียอะไรเนี่ยผมพยายามแบบถามเขา ที่อารมณ์ที่เราเย็นแล้วเขาก็ให้อารมณ์ที่เราเย็นอย่างเงี้ย ถ้ามึงแบบไปปี๊ดไปขึ้นใส่เขาเนี่ยมันไม่ได้ดูเท่เลยหรือว่ามันดูอะไรเลยเนี่ยเนี่ย
ครับลุง
<coughs> ดีๆครับดีๆครับ
อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับผม
ทีซีถ้าผมมีหลักฐานคือผมไม่โดนใช่ไหม ถ้าผมไม่ได้ลงไปเล่น
ใช่ครับแต่ แต่วันนั้นไม่ได้มีใครส่งมาเลยนะครับเลยโดนแบ็คลิสต์ไป
อ่าเห็นไหม
ไม่ไม่มีนะครับคือคำแรกที่เขาคุยกับผมคือ
ว่าไงน้อง อยู่พี่อยู่คุยกับทีซีอยู่
เกินครับปรับตังค์
มึงพักได้เลยเพราะว่าในเมืองมันยังไม่มีอะไรทำตอนเนี้ย
ถึงส่งหลักฐานไปก็ยังไงเขาก็นับเกินอยู่ดีครับหลักฐานที่ฝั่งนู้นส่งมา ไม่มีไม่ไม่ทีซีไม่มีใครพูดเลยครับไม่มีเออผมพูดอยู่
สุดท้ายอะครับมัน มันต้องว่าด้วยการหลักฐานครับอันนี้
อะไรวะ
แบแบแบส่งไปเลยแบ
แป๊บนึงนะ
ส่งส่งให้ใครครับ
แป๊บนึงเดี๋ยวกูไอ้นี่คุยกับมึงแป๊บนึงนะ
เอ่อจะส่งตอนนี้เลยเหรอครับถ้าส่งตอนนี้มันน่าจะไม่ทันเพราะว่าเรื่องมันดำเนินไปเรียบร้อยแล้วครับ
อ่า
อืม
ใช่
อ้าว ยศอ่าไม่ทันสรุปแล้วก็คือให้มาทำไม ฮะ
มาแล้วกูคุยกับตอนอยู่มาว่าว่าอะไรนะยังไม่ได้ฟัง
เขาบอกว่า
อะไรนะ อ่า
ตอนเนี้ยส่งมาก็ไม่ทันแล้วเพราะหลักฐานมันถูกได้ดำเนินไปแล้ว
อ้าว
โดนปรับโดนอะไรไปแล้วไม่สามารถแก้ได้แล้ว
อ้าวไหนไหน เอาไหนบอกผมผมบอกผมว่าถ้ามีหลักฐาน
นั่นไง นั่นไง ก็นี่ไงก็ดูสิให้มาทำไมนี่
เออครับที่แรกอ่ะตอนมันต้องเออหลักฐานมันจะต้องย้อนแย้งตอนที่เรื่องมันดำเนินอยู่ครับณตอนนี้
โอ้โห
เรื่องมันดำเนินเสร็จสิ้นไปแล้วครับมันตัดสินไปแล้วครับมันก็เลยต้องเป็นอย่างนี้
โอ้โห
เอ้ยเดี๋ยวลุง
ใช่ครับ
โอ้โห
ลุงครับเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้หนะครับเชิญตรงนี้หน่อยลุง ไอ้แบแบมาได้แบแบมาได้แบ
อ่าว่า
นี่ลุงลุงฟังนะครับวันวันที่มันเรียกมาผมคุยกันดีมาก
อืม
ผมอะถามแล้วว่าผมผิดข้อหาอะไร มันพูดมันพูดชัดเจนว่ามันจะปรับตังค์ผมเพราะคนเกินบอกผมมีสิบเอ็ดคนบนรถ
อ่า อืม
แล้วมันก็มาขอดูหลักฐานผมก็บอกว่างั้นมันก็ไม่ต้องใช้หลักฐานแล้วป่ะครับเพราะว่าฝั่งนู้นส่งมาแล้วว่าเห็นผมผมบนรถแต่พวกผมไม่ได้ไปเล่นผมก็แย้งไปแล้ว
อืม อืม
สุดท้ายไม่มีพูดนะว่าถ้าส่งหลักฐานมาแย้งจะได้ confirm อะไรเงี้ยสุดท้ายมัน
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงเอาใหม่แป๊บนึง
มัน มันจี้ผมอย่างเดียวมันจี้ผมให้ปรับตังค์เดียว
อ่ะคืออย่างนี้ หลักฐาน
ไอ
ครับ
ที่คุณ
คนนี้เปล่าไอ้ปื๊ด
อ่ะหลักฐานที่คุณได้อ่ะ
ใครบ้างก็ไม่รู้ว่า
คุณคุณได้แล้วใช่ไหมครับที่ฝั่งนั้นแจ้งมา
อ่าครับผม
อ่ะพวกผมลงไปไหมในนั้น
ไม่ได้ลงครับไม่ได้ลง
อ่า อ่าไม่ได้ลงอ่าถูกต้องอ่ะแสดงว่าหลักฐานที่เขาให้พวกผมไม่ได้ลง ถูกต้องไหม
ครับผม
อ่าและดีซีต้องการหลักฐานอะไรที่พวกผมไม่ได้ลงอีกอ่ะ อ่ะผมอยากรู้
ไม่เราก็ต้องต้องการทางทางฝั่งคุณทางฝั่ง เจ เค ครับมาแย้งด้วย
เอ้าแต่เมื่อหลักฐานที่เขาส่งมาพวกผมไม่ได้ลงแล้วคุณต้องการฝั่งพวกผมไปทำอะไรอ่ะ
ก็ถ้าหลักฐานมันมาตามนั้นก็ต้องว่าตามนั้นนะครับ
เอาไม่หลักฐานมาตามนั้นนะเอ้าคุณบอ
เอ้า
เออมันไม่
กว่า
เออ
บอกแล้วมันมืนลุงเหี้ย
ไม่
อะไรของมึงวะ หลักฐานตามนั้นก็ต้องตามนั้นก็คืออยู่บนรถไงมันจะให้อะไรอ่ะมันจะผิดอะไรอ่ะจะให้ส่งมาทำไมในเมื่อ
เออ
มัน
ในตอนแรกคุณบอกผมบอกว่า ถ้าไม่ลงก็ไม่ผิดใช่ไหมแต่กี้คุณบอกกับผมนะ ตอนที่ผมยืนมาคุยกับคุณแรกๆถูกต้องไหมครับ
อ่า
อ่า ถ้าคุณถ้าพวกผมส่งหลักฐานว่าพวกผมไม่ได้ลงจริง ๆ พวกคุณจะปลดผมถูกต้องไหม
โดนอีกไอ้เหี้ยเขา
อ่ะถูกต้องไหมอ่าแต่ในเมื่อฝั่งนั้นส่งหลักฐานมา พวกผมไม่ได้ลง
เออ แล้วคุณต้องการหลักฐาน
แล้วคุณต้องการหลักฐานอะไรจากพวกผมอีก
เออถ้าพวกผมลง แต่ภาพหลักฐานเขาพวกผมลงแต่ภาพหลักฐานผมพวกผมไม่ได้ลงเออว่าไปอย่าง
อ่า
อันเนี้ยไม่ได้มีใครลงเลย
ใช่
เริ่มจากเขาแล้วเราก็ไม่ได้ผิดแล้วตั้งแต่นั้นอ่ะ
อ่า
ผมก็งงไง
อ่าโอเคได้
อ่าโอเคไม่ได้ฟัง
พี่โนครับพี่โนอยู่ไหมครับพี่โน
อ่า
โอเคโอเค
เป็นเปิดการ์ดเปิดการ์ดพี่โนอีกแล้วเปิดการ์ดพี่โนอีกแล้วไอ้เหี้ย
ยาว เหนื่อยวะ
วันนั้นเราคุยไปทุกวิถีทางแล้วนะเขาว่ายืนยันว่ายังไงก็ต้องปรับ
ยืนยันว่าคำแรก
นี่ไงการ์ด
เจรจาทุกวิถีทางแล้วอะ
ไอ้เหี้ยกูจะหลุด
เรื่องอะไร
ไอเรื่องเรื่องต่อ
ปืดภาพเดิมไหมเนี่ย
ภาพเดิมเดี๋ยวภาพเดิมเดี๋ยวภาพเดิม
โอ้ ยกูปวดหัวว่าไม่จบเหรอวะเนี่ย
ขอโทษ
กูจะหลุด กูจะหลุดไอ้เหี้ยกูจะหลุด
มาตินลุงลุงคิดเอาว่าขนาดมาตินยังหัวร้อนอ่ะแล้วนับภาษาอะไรกับพวกผมอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้หัวร้อนเว้ยตอนนี้กูแบบ
ผมผมถามเขาว่า fight fight คืออะไรครับเขายังตอบว่าไม่รู้อ่ะลุง fight มันคือการปะทะอ่ะครับลุงมันเขียนในกฎว่าคำว่า fight
ไอ้เหี้ย
เขายังไม่นี่เลยอ่ะปวดจิตอ่ะ
อะยังไงครับ ยังไงครับเนี่ยสรุปพี่โนอยู่ไหนอะ
ยกนิ้วดิปื๊ดมันยกได้แค่นิ้วนี้ก่อน เดี๋ยวนิ้วอื่นค่อย ค่อยยก T H U อ่ะ อันแรกเลย yes yes
นาโรไหนพี่โนครับ
อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับ อ๋อโอเคครับพี่โอเค
อ่าอ่า คืออย่างนี้ครับลุงอ๋อโอเคโทษที
เอาพี่โนมาคุยเลยครับไหนๆจะเรียกพี่โนมาแล้วเนี่ยเห็นพี่โนเดินไปตะกี้เนี่ยเอาพี่โนมาคุยนะครับจะได้เคลียร์
อ๋อโอเคครับวันที่ปรับผมน่าจะไม่อยู่โอเคได้เหตุผลแล้วครับ
ไม่เดี๋ยวเอาพี่โนมาเลยเอาพี่โนมาเลยเอาพี่โนมาบอกเลยพี่โนเดินไปตะกี้เนี่ยนะ
พี่โนครับพี่เขาอยากได้พี่ครับ
บอกข้างนอกรอแป๊บนึงครับ
ครับครับพี่คือตะกี้เนี่ยผมอ่ะเดินเข้ามาถามทีซีคนนี้ใช่ไหมอ่าผมก็อ่าผมก็เข้ามาถามว่าเนี่ยพวกผมมาโดนเรื่องอะไร
อ่ะ ไอโดนัท
อ่าแล้วทีนี้เขาบอกว่า อ่าผมก็ถามเขาว่ามีวิธีไหนไหมเขาบอกว่าผมอะต้องไปหาหลักฐานมาว่าพวกผมมันไม่ได้ลง ไม่ได้ลงไปเล่นจริงๆอ่าแล้วที่ผมก็ถามเขาไปว่า ในเมื่อเขาอะส่งหลักฐานมาฝั่งนั้นใช่ไหมเขาส่งหลักฐานมาให้พวกผมใช่ไหมพี่ว่า อ่าพวกผมไม่ได้ลงแล้วแล้วเขาต้องการหลักฐานอะไรจากพวกผมอีก ที่ผมไม่ได้ลงอ่ะ
อ๋อ คือคือ ปกติอะเรื่องเรื่องการที่จะอ่าจัดการเรื่องโทษต่างๆเนี่ยคือในส่วนของผู้แจ้งใช่ไหมอย่างคนเขามาแจ้งพวกแก๊ง
อืม อืม
janangkaan มาเนี่ยเราจะได้แต่มุมมองจากฝั่งเขา
อืม
เราจะต้องขอหลักฐานทางฝั่งเราด้วยว่าเอ้ยมีหลักฐานทางฝั่งเราอ่ะมันที่มาที่ไปมันเป็นยังไงเพราะว่ามันจะได้เอามาเทียบเคียงกันในการพิจารณาเพราะว่าบางทีหลักฐานจากฝั่งเขาอ่ะบอกมาประเด็นหนึ่งแต่พอเอาเข้าจริงอ่ะพอเรามาขอดูหลักฐานจากฝั่งของที่โดนผู้แจ้งเนี่ย เราก็จะได้รู้ว่าอ๋อประเด็นที่เขาแจ้งมามันย้อนแย้งเราจะได้เอามาร่วมในการพิจารณา
ไม่แต่หลักฐานที่เขาส่งมาคือพวกผมไม่ได้ลงใช่ไหมพี่ถูกต้องไหม
คือในระเบียบที่เขาส่งมา อะไรนะใครเรียกวะ
ไม่ไม่มีพี่
คือที่เขาส่งมาเนี่ยคือโดยมันเป็นประเด็นเรื่องของคนเกิน
อ่าคนเกิน
เพราะว่าเหตุผลที่คือคือไอ้ประเด็นเนี้ยมันโดนปรับกัน เยอะมากแล้ว
ไม่ โดนโดนยังไงพี่คนเกินไหนถึงแค่อยู่บนรถอะนะ
ก็คือว่า อยู่ในรถอยู่บนภูเขาอยู่บนอะไรต่างๆอยู่ในบริเวณใกล้เคียงบางทีเขาก็อ้างว่า รอเติมเพื่อนนู่นนี่นั่นแต่
อ้าวแล้ว
ข้อข้อเท็จจริงคือ
และและใน
มันมีคนที่แบบว่า
และในกรณีสมมตินะยกตัวอย่างผมเนี่ยทำบ่อยมากเลยในกรณีที่ผมเนี่ยเข้ามาตามตามเพื่อนมาทีหลังใช่ป่ะแล้วผมก็เข้าไปเช็คตรงนั้นเลยนะไปนับจำนวนคนเลยนะพี่ว่าแก๊งเราไม่มีกี่คนกันแน่ผมจะลงเติมได้หรือเปล่าผมก็มีเห็นหลายๆคนเข้ามาขับรถดูเหมือนกันนะก็ไม่เคยเห็นเห็นมีอะไรผิดพลาดเลยนะพี่และไอ้เรื่องคนเกินพวกผมก็เคยเล่นมาแบบเอ้ยเหี้ยเกินนะโอเคชุบเขาแล้วก็ให้ของเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็ควรจบตรงนั้นแล้วหรือเปล่าพี่สมมติถ้าเขาจะแจ้งมาอย่างเงี้ย เออว่าพวกผมแบบเกินแล้วลงมาเล่นอย่างเงี้ย ก็ก็เป็นโทษปรับแต่อันนี้คือแม่งไม่ได้เล่นควยอะไรเลยในในเนี้ยพี่นึกภาพไหมพวกผมไม่ได้เล่นอะไรเลย
เข้าใจเข้าใจคือมันมีคนแบบว่าไม่ได้ทำอะไรอย่างนั้นก็ก็มีครับแต่เป็นในอีกรูปแบบหนึ่งคือ สมมติพวกลุงเล่นกันอยู่แปดใช่ไหมครับอ่ะยกตัวอย่างเป็นอาติอยู่บนเขาอะไรเนี้ยอีกกรุ๊ปหนึ่ง
อ่า
เป็นเป็นโค้ชอะครับ เอ้ยหลังเข้าเอ้ยซ้ายขวาระวังหลังอะไรก็มี
อ่าแล้วพวกผมมันมีไหมพวกผมมันมีไหม
นี่ไงเลยเลยขอหลักฐานตรงนี้เพราะว่า
อ๋อพวกผมมีสั่งด้วยเหรอพวกผมมีสั่งด้วยเหรอ
คือ ไม่มีไม่รู้อันนี้คือหมายถึงประเด็นที่ผ่านมาที่เคยมีประเด็นประมาณ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงอันนี้พวกผมทำแบบนี้หรือเปล่าพี่
ยังไม่เห็นเลยเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาขอหลักฐานไปเหมือนกับว่าเขาไม่ได้มา
ไม่ใช่ฝั่งที่เขาส่งอ่ะพี่ฝั่งที่เขาส่งอ่ะมีหรือเปล่าผมถามเนี่ยที่เขาส่งมาที่เขาแจ้งพวกพี่อ่ะ
เอามาดูดิ
ได้พี่ผมแอบดูอยู่
งั้นสมมติเนี่ยผมขับรถผ่านผมก็โดนนะเด็สมมติอ่ะผมแม่งจะไปอีกร้านนึงแล้วผมขับรถผ่านปุ๊บ
มัน ขับขับผ่านผ่านได้แต่เราต้องขอดูหลักฐานนะถ้าเกิดขับผ่านจริงก็ไม่โดนครับ
เอาหมายถึงถ้าผมไม่มีอะสมมติผมไม่มีอะผมแค่ขับผ่านเฉยๆแล้วเขากดถ่ายรูปมาแบบเห็นผมอยู่บนรถแล้วผม ภาพมันนิ่งอะงั้นผมก็โดนฟรีอะเด็ <coughs> แล้วมันไม่มีบอกระยะหรอครับพี่ว่าจุดไหนจะยืนอยู่ได้ไหมหรือว่าคือต้องในสายตาเขาเท่านั้นสมมติถ้าเขาเห็นจอดพวกผมจอดอยู่บนภูเขาริ้วนู่นเลยอะแล้วเขาถ่ายรูปมาเป็นมดจิ๋วๆอย่างเงี้ยพวกผมก็โดนน่ะดิ แล้วผมจะนับคนยังไงอะพี่ว่าคนผมลงไปเล่นเท่าไหร่
ไม่โดนัทมึงมึงดูมาสิดูมาให้พี่
อ๋อมีครับพี่มีมี มีการพูดบนรถเดี๋ยวสักคนนะผมฟังไม่ชัดว่า มีการล้อหลอกอยู่
มีการพูดบนรถมีการล้อหลอกอันนี้คือฝั่งไหน
ฝั่ง เจ เค พี่ฝั่ง เจ เค
อ่า
มีมี
อ่าไหนผมขอ
ผมมีหลักฐานอยู่
ไหนไหนผมขอดูหน่อย
ขอดูได้ด้วยเหรอเราขอดูไม่ได้ไม่ใช่เหรอหรือว่าไง
คำคำว่าคุยกันหน่อยครับลุงที่เขาบอกว่าเป็นคำว่าล้อหลอก
อันนี้คืออันไหนเนี่ยมันมันมีตั้งหลายอันอะ
อะไรนะ
ที่เราที่เราแท็กชื่อพี่มา
เพื่อเพื่อนเราพูดว่าคุยกันหน่อยคุยกันหน่อยเขาบอกเป็นคำล้อหลอก
น่าจะคลิปแรกครับคลิปแรกเห็นครับ
แต่ ที่เขาบอกว่าคือบัฟ
เขาเขาเอาผมอยากรู้ในในในคลิปอะถ้าดูไม่ได้ในคลิปพูดกันว่าอะไรครับ
เขาแจ้งมานะครับว่าเป็นคำว่าคุยคุยกันหน่อยคุยกันหน่อยเขาบอกตอนแรกเขาบอกว่าพวกพวกผมบัฟครับเป็นคุยกันหน่อยคุยกันหน่อย
โดนัทดูแล้วพูดสิ อันไหนอะมันมีแต่สามอันน่ะ แจ้งสอง เหรอ
อ่าเหมือนจะเป็น
เดสก์ท็อปหรือ
วัย
แสดงว่าไอ้แก๊งเหี้ยนี้ก็เป็นแอบเป็นประเด็นกับเรา
อันไหน
วัยรุ่นไม่คุยกันเลยอะไรเก่งมากเก่งมากอะไรนี่แหละชมแก๊งตัวเองแล้วก็
นี่หว่าไอ้สัตว์
พูดว่าวัยรุ่นไม่คุยกันเลยวัยรุ่นไม่คุยกันเลยนะ ใช่
ในหัวข้อใดที่เขาส่งมามันมีสามหัวเรื่องอันไหนบนกลางล่าง
เป็นอันบนครับพี่อันบนสุด
แจ้งสองเหรอ
แจ้งสองแล้วพี่
คุยอะไรวะเนี่ย
อืมเสียงกูปวดหูมากเลยเนี่ย ขอดูแป๊บนะ ไอที่อยู่บนรถใช่ไหมนะที่ไม่เกี่ยวเขาใช่ไหมนะ
ใช่ครับพี่ใช่
อ่า
มันจ่อวาร์ปเลยไอตัวเนี้ย
อีโวสีเหลือง อ่าชิโร อันนี้หน้าร้านเลยลุง จากหลักฐานนะ
ครับ
คือกลุ่มเราอะแปดคนที่เล่นอยู่ในร้านใช่ไหมแล้วเนี่ยมาจอดอยู่หน้าร้านเลย
อืม
แล้วก็แบบ กวนกวนอะ
อืม
อ่าอ่าอ่า
ยังไงกวนยังไงครับ
มันมันอืม ใจพูดเหรอ
จะพูดได้เลยพี่พูดได้เลย
มันมันจะไม่เหมือนเขาดิ มันพูดว่ามันว่าวัยรุ่นไม่คุยกันเลยอย่างเงี้ยมันทำเสียงเงี้ยดังๆเลย
อ่า
แล้วก็กวนอะไรประมาณนี้แหละอยู่บนรถประมาณสามคนมะสองสามคน อันนี้คือประเด็นคนที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในแปดคนนะนะแต่แบบจอดอยู่หน้าร้านเลยอะ
อ่า
ใช่ใช่อันนี้จากภาพหลักฐานเลย เพราะว่าพี่จะทำเสียงเหมือนเขามันก็ไม่เหมือนไง
ใครเป็นคนพูดอ่ะพี่หนอ
น่าจะชิโร่ปะ บนรถอีโวอ่ะ คือมันทำเสียงดัดอ่ะไม่รู้ใครอ่ะ
ไอ้เปิดยังไง
อืม
สรุปยังไง
ไม่ได้อยู่บนเขานะอยู่หน้าร้านเลย
ต้องต้องถามก่อนว่าอันเนี้ยเขาจะเอาผิดเราเรื่องที่เราไปป่วนใช่ไหม
คือเขาเอาผิดเราเรื่องที่พวกผมไปป่วนถูกต้องใช่ไหมพี่ ที่เขาแจ้ง
ก็ประเด็นคนเกิน
คือวันแรกที่
ประเด็นคนเกินประเด็นคนเกินคือประเด็นคนที่เข้าไปเล่นนะพี่
ใช่แต่มันข้ามเข้าไปในระยะสายตาใช่ไหมโดนัท
ใช่ครับพี่
ระยะสายตาเนี่ยพี่มันสุดท้ายยังไงมันก็โดนอยู่ดีในระยะสายตาแต่ที่กดที่หนึ่งจุดศูนย์ที่ผมเจอคือเขามีระยะของเขามาให้เลยนะพี่ว่าตรงไหนคือร้านตรงไหนคือดูได้
แต่ที่นี่มันมันมันยังไม่มีตรง
ณณตอนนี้เรายังไม่มี
ไม่มี
อ่ะมันมันก็จะเกิดเหตุการณ์แจ้งแบบนี้เรื่อยๆพี่จะปล่อยไปจริงๆเหรอ
เรายังไม่มีใช่
คือตอนนี้หารือเขียนเขียนแล้ว
ฮาเรื่องอะไรพี่
เพราะว่าเพราะว่าหลังหลังจากที่เราเคลียร์ประเด็นจากของ janangkaan เนี้ย ตอนนี้ให้เขาเขียนแบบ detail ละเอียดแบบละเอียดยิบทุกอย่างเลยอะเนี่ยคือห้ามเข้าหรืออะไรยังไง เท่าไหร่อะไรยังไงคือตอนนี้เขาเขียนกันแล้ว
แล้วใช้ตอนไหนเขียนแล้วใช้ตอนไหน
เนี่ยจะใช้เลย เพราะว่าตอนนี้มันไม่มีประเด็นเรื่องพวกนี้แล้วไง เพราะว่าอย่างที่ล่าสุดที่ที่ที่มาหารือกันมันยังมีประเด็นติดค้างเรื่องพวกนี้อยู่ก็เลยยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการในหมายถึงในฉบับใหม่นะ
แล้วทำไมแล้วทำไมพวกผมโดนต้องแก้อะพี่แล้วทำไมคนอื่นโดนไม่แก้อะพี่ทำไมพวกผมต้องโดนแล้วถึงจะมาแก้กันตลอดเลยในเมื่อในเมื่อคนอื่นมันก็โดนมาเยอะแล้วทำไมไม่แก้อะพี่ทำไมพวกผมโดนมันแก้อะ
เขาเขารู้เขารู้กันหมดแล้วไงครับ
พูดตรงจุดไม่
เขารู้
รู้แล้วจะโดนปรับได้ไง
เข้าใจว่าเขารู้เขาไม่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 จริงคำนี้ไม่ก็ไม่จริงเหมือนกันเพราะว่าอย่างน้อยๆอ่ะกฎตรงเนี้ยก็ต้องมีมาเขียนมาเป็นลายลักษณ์ตรงตรงนี้ไม่ใช่ว่าสามารถประชาชนเข้าไปค้นหาแล้วมันไม่เจออะพี่โน มันควรจะมาค้นหาแล้วเจอตั้งนานแล้วเด็แต่แต่ตอนที่โดนอ่ะ น้องๆไปไปดูแล้วอ่ะไปดูแล้วดูอีกมันไม่มีกฎตรงนี้เขียนมาไว้เลยว่าระยะสายตาหรืออะไรอ่ะที่เป็นข้อปรับอ่ะสิบล้านอ่ะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาเขาให้ผลมาว่าเขาประชุมไงแล้วเขารู้กันหมดเขาว่าอย่างนี้นะ
เออ
ประชุมมาแล้วรู้กันหมด
ไอ้คำว่าเขารู้กันหมดแต่ทำไมมีคนโดนอ่ะไอ้ก่อนหน้านี้ก็มีคนโดนคนโดนก็เยอะที่พี่โนบอกก็คนโดนก็เยอะโดนปรับเรื่องตรงนี้ไปเยอะคือสุดท้ายแล้วแก๊งแม่งต้องโดนก่อนถึงจะรู้ถึงจะจำอ่ะอะไรประมาณนั้นอ่ะถึงจะเข็ดอ่ะต้องใช้วิธีนี้หรือเปล่า อันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมไม่เขียนตั้งแต่แก๊งแรกที่โดนไปเลยอะไรเงี้ยทำไมต้องรอให้มาถึงถึงคราวที่แบบว่าทุกแก๊งโดนครบแล้วถึงจะมาเขียน อันนี้งงนะงงมากเลยเป็น
คืออันนี้มันมันเป็นการที่แบบเอ่อเล่าปากเปล่าอ่ะพี่ แบบว่า
เออ
รู้กันปากเปล่าอ่ะ คนที่ไปอยู่ในนั้นก็ไม่รู้อ่ะไม่มีในกฎที่เราต้องมาเนี่ย
ลุงพูดถูกมากเลยนะที่บอกว่าทำไมต้องรอให้เป็น เจ เค มาโดนก่อนถึงจะไอ้นี่อะไรอย่างเงี้ย ก็งงเหมือนกันแก๊งอื่นโดนไม่เป็นเรื่องบ้างเลยเหรอไม่เรื่องไม่ใหญ่บ้างเลยเหรอ เขายอมจ่ายไปได้ไงสิบล้านอ่ะ
ไม่นะ
ไม่กูกูมองว่าเขาเขาไม่อยากพูดเว้ยผมผมมองว่าเขาไม่อยากพูดพี่ บางทีเขาไม่อยากพูดอ่ะ
อืม
แต่ว่าผมต้องพูดตลอดอะพี่ผมต้องพูดตลอดอะแต่ว่าผมโดนอะ
อาจจะเถียงไม่ได้หรืออะไร มันเรื่องใหญ่
พี่พี่บอกพี่ทีซีพี่พูดเองนะพี่พวกพี่พูดกันนะว่าพี่จะรักษาคนในเมืองนะพี่ พี่จะรักษาแกงนะพี่ดูพวกผมดิ ไปเซิร์ฟรีแล้วค่อยมาคุย
หลังรีค่อยคุย